ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่รายการของเรานะครับคำเตือนนะครับเนื้อหานี้มีสปอยคลิปนี้มีสปอยถ้าท่านไม่อยากโดนสปอยแนะนำให้ไปหาหนังดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดูสปอยกับทางเราครับและหนังหรือภาพยนตร์ที่ผมจะมานำเสนอคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Shutter Island ครับเริ่มเรื่องมานะครับหนังจะเล่าถึงตำรวจเอ็ดเวิร์ดแดเนียลหรือเท็ดดี้ครับที่แสดงโดยลีโอนาร์โด ดิคาปิโอครับและตำรวจหน้าใหม่อย่างชักอุนครับนำแสดงโดยมาร์ค รัฟฟาโลหรือที่เรารู้จักกันใน The Hulk นั่นแหละครับโดยทั้งสองคนกำลังอยู่บนเรือที่กำลังเดินทางไปยังสถาบันโรคจิตครับบนเกาะชัตเตอร์ที่มีชื่อว่าแอชคิป เพื่อที่จะสืบสวนคดีการหายไปของนักโทษคนหนึ่งที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยครับและเมื่อพวกเขามาถึงที่เกาะครับพวกเขาก็ได้เจอกับผู้ช่วยพัสดีที่ชื่อว่าแม็กเฟสันกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆที่กำลังรอพวกเขาอยู่ครับซึ่งในตอนนั้นเท็ดดี้ก็รู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องเขาด้วยความวิตกกังวลนะครับจากเจ้าหน้าที่รอบๆตัวเขา และในขณะที่เขากำลังเดินไปยังสถาบันเขายิ่งพบว่าบรรยากาศภายในเกาะนั้นมีความน่าสงสัยอย่างผิดปกติมากครับ ขณะที่พวกเขานะครับมาถึงที่หน้าประตูของสถาบันเจ้าหน้าที่แม็กเฟสันได้อธิบายกฎและสถานที่ต่างๆของที่นี่นะครับโดยมีสามที่หลักๆนั่นก็คือ หนึ่ง แดน A นะครับจะเป็นผู้ป่วยชาย สอง นะครับแดน B จะเป็นผู้ป่วยหญิงและ สาม แดน C ที่เป็นเขตห่วงห้ามที่ห้ามเข้าไปจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากหมอคอลลี่ครับและประภาคารที่มีไว้เพื่อการบำบัดน้ำเสียจนมีกฎข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้เท็ดดี้เคลือบแคลงใจนะครับนั่นก็คือห้ามพกปืนแต่เขาก็ต้องยอมนะครับเพื่อที่จะได้ทำคดีนี้ต่อไปโดยสถาบันแห่งนี้นะครับเป็นของคุณหมอคอลลี่ครับที่สร้างสถาบันสำหรับผู้ป่วยหรือนักโทษที่มีอาการทางจิตอย่างรุนแรงที่โรงพยาบาลทั่วไปไม่สามารถทำการรักษาได้ครับและระหว่างที่เท็ดดี้นะครับกำลังไปพบกับคุณหมอคอลลี่อยู่นั้นเขาได้เจอกับผู้ป่วยหญิงคนหนึ่งครับเธอยิ้มให้เขาราวกับว่าเคยรู้จักกันยังไงอย่างนั้นซึ่งสร้างความแปลกใจให้กับเขาเป็นอย่างมากต่อมานะครับพวกเขานะครับได้สอบถามข้อมูลถึงนักโทษที่หายไปจากคุณหมอคอลลี่ครับซึ่งเธอนะครับมีชื่อว่าเลเชลโซแลนโดครับโดยคดีของเธอนั้นคือเธอฆ่าลูกสาวสามคนของตัวเองและเมื่อหมอคอลลี่ยื่นรูปภาพของเลเซลให้กับเท็ดดี้ดูครับจู่ๆเขาก็เห็นภาพศพที่ถูกแช่แข็งในค่ายแห่งหนึ่งและทำให้เขาปวดหัวจี๊ดขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุครับหลังจากนั้นนะครับคุณหมอคอลลี่ได้พูดถึงการหายตัวไปของเลเชลว่ามันเหมือนราวกับว่าเธอเดินทะลุกำแพงไปทั้งๆที่ประตูนะครับล็อกจากด้านนอกและหน้าต่างที่มีลูกกรง หลังจากนั้นเท็ดดี้ได้เข้าไปหาร่องรอยในห้องของเธอจนได้พบกับโน้ตที่เขียนไว้ว่ากฎแห่งสี่และใครคือหกสิบเจ็ดครับหลังจากนั้นนะครับเขาได้เรียกสอบสวนเจ้าหน้าที่ทุกๆคนในสถาบันจนพบว่าเจ้าหน้าที่เดียวที่ไม่ได้อยู่ในสถาบันนั่นก็คือหมอชีฮานครับซึ่งเขาเป็นหัวหน้าหมอของที่นี่และยังเป็นหมอที่ทำการรักษาให้กับเลเชลเท็ดดี้ต้องการที่จะโทรศัพท์เพื่อตามตัวหมอชีฮานกลับมานะครับแต่แล้วโชคก็ไม่เข้าข้างครับโทรศัพท์ขัดข้องทั้งระบบเพราะโดนพายุถล่มอย่างรุนแรงนั่นเองหลังจากนั้นครับหมอคอลลี่ได้พาเท็ดดี้และชักไปยังบ้านพักของผู้บัญชาการคนเก่าของสถาบันนี้ครับภายในบ้านเปิดเพลงเพลงหนึ่งและอยู่ๆก็มีภาพของค่ายกักกันแวบเข้ามาในหัวของเท็ดดี้อีกครั้งและภายในบ้านหลังนี้ครับทำให้เขาทั้งสองคนได้พบกับหมอที่ชื่อเจเรไมอาครับเขาอยู่ในคณะบริหารของที่นี่เจเรไมอานะครับได้พูดเสียดสีเกี่ยวกับความรุนแรงของเท็ดดี้ครับและนั่นเป็นอีกครั้งนะครับที่มีภาพฉายขึ้นมาในหัวของเขาแต่ละภาพครั้งนี้ไม่เหมือนกับภาพครั้งก่อนครับภาพครั้งนี้ที่เขาได้เห็นเป็นตัวเองที่เป็นทหารที่เข้าไปบุกค่ายแห่งนั้นครับเท็ดดี้ได้ขอแฟ้มบุคลากรกับคอลลี่และเจเรไมอาแต่โดนปฏิเสธอย่างเด็ดขาดครับทำให้เท็ดดี้โมโหมากและพร้อมที่จะขึ้นเรือข้ามฟากกลับวันพรุ่งนี้แล้ว จนถึงตอนนี้นะครับด้วยข้อสันนิษฐานของเท็ดดี้ทั้งท่าทีแปลกๆของเจ้าหน้าที่สภาพแวดล้อมเกาะที่อันตรายครับและอาการของหมอคอลลี่และเจเรไมอาที่ปฏิเสธที่จะให้แฟ้มข้อมูลกับเขาทำให้เท็ดดี้เชื่อนะครับว่าการหายไปของเลเชลต้องมีคนภายในคอยช่วยเธออย่างแน่นอนกลับมาต่อกันในคืนนั้นนะครับเขาได้ฝันถึงเมียของเขาที่ชื่อโดโลเรสชานาวครับที่ถูกไฟไหม้ตายในบ้านของเขาเองโดยเมียของเขานะครับได้บอกเขาในฝันว่าเลเชลยังอยู่ที่นั่นมาตลอดครับ เขานะครับได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับพายุลูกใหญ่ที่กำลังพัดอยู่ภายนอกประภาคารนะครับทำให้เขานั่งเรือกลับไปไม่ได้แล้วทำให้เขาต้องทำการสืบสวนต่อพร้อมกับความเชื่อที่ว่าเลเชลยังอยู่ที่นี่และเท็ดดี้ครับเขาได้สอบปากคำกับผู้ป่วยสองคนโดยก่อนที่จะจบการสอบปากคำนั้นเขาได้ถามกับผู้ป่วยสองคนว่ารู้จักกับผู้ป่วยที่ชื่อว่าแอนดรูเรดิสหรือเปล่าซึ่งทั้งสองคนนะครับต่างตอบว่าไม่รู้จักราวกับว่าถูกบังคับมาครับทำให้ชักเกิดสงสัยนะครับว่าใครคือแอนดรูเรดิสและทำให้ชักได้ถามคำถามนี้กับเท็ดดี้ครับจึงทำให้ชักได้รู้ว่าเท็ดดี้อาสาที่จะมาทำคดีนี้เพราะต้องการตามหาแอนดรูเรดิสคนที่เผาอพาร์ตเมนต์ของเขาและเป็นสาเหตุที่ทำให้เมียของเขาตายครับและหลังจากที่ก่อเหตุเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยครับหลังจากนั้นนะครับเท็ดดี้และชักได้ไปสำรวจบริเวณรอบๆเกาะอีกครั้งครับในขณะที่พายุกำลังพัดอยู่แต่ด้วยสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยครับทำให้พวกเขาต้องเข้าไปหลบพายุในสุสานแห่งหนึ่งบนเกาะนั่นนะครับทำให้เท็ดดี้มีภาพเข้ามาในหัว ว่าเขาเคยเป็นทหารที่ไปบุกค่ายกักกันเดียวกับที่เขาเคยเห็นนั่นเองครับและฆ่าพวกเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในค่ายนั้นทั้งหมดเลยมันจึงทำให้เขาไม่รู้สึกที่อยากจะฆ่าใครอีกครับแม้แต่กับแอนดรูเรดิสก็ตามโดยหลังจากที่เท็ดดี้นะครับได้ตามสืบเรื่องของสถาบันแอชคีฟนี่มาสักพักแล้วโดยสืบข้อมูลนะครับที่ได้มาจากอดีตผู้ป่วยที่เคยอยู่ที่นี่ชื่อว่าจอร์จนอยส์จอร์จนะครับเป็นนักเรียนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับจอร์จได้บอกกับเท็ดดี้ว่าเขาได้รับเงินก้อนหนึ่งเพื่อที่จะให้เขาไปเป็นหนูทดลองทางจิตนะครับและหลังจากนั้นเขาก็เห็นภาพหลอนจนทำให้เขาถูกส่งตัวไปยังแดนซีที่ที่เป็นเขตหวงห้ามของที่นี่ครับนั่นทำให้เท็ดดี้ต้องสันนิษฐานได้ว่าที่แห่งนี้มีการทดลองกับคนอย่างป่าเถื่อนทำให้เขาต้องการจะหาหลักฐานและกลับไปเพื่อที่จะเปิดโปงสถาบันแอชคีฟให้ได้ครับหลังจากนั้นนะครับเท็ดดี้ก็ได้เข้าไปหาคุณหมอคอลี่เพื่อที่จะพูดถึงเบาะแสของโน้ตว่าเขาได้ไขปริศนาข้อความที่อยู่ในโน้ตของเรเชลแล้วโดยข้อมูลเดิมของเท็ดดี้คือมีผู้ป่วยทั้งหมด หกสิบหก คนครับแต่ในโน้ตกลับมีคำถามว่าใครคือคนที่ หกสิบเจ็ด ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรเชลต้องการบอกคือมีนักโทษปริศนาอีกหนึ่งคนครับที่ถูกปกปิดเอาไว้แต่แล้วคอลลี่นะครับก็ได้บอกกับเท็ดดี้ว่าพบเรเชลแล้วทำให้เท็ดดี้เกิดความสับสนอย่างมากและรีบวิ่งไปยังห้องขังของเรเชลครับแต่เมื่อเขานะครับได้คุยกับเรเชลเธอก็บอกเขาว่าเขาคือสามีที่ตายไปแล้วของเธอแถมยังโวยวายและจะทำร้ายร่างกายของเขาครับเหตุการณ์นี้ทำให้เท็ดดี้จิตตกเป็นอย่างมากครับเขาถึงกับหน้าเสียและตัวสั่นไปเลยทีเดียวหลังจากนั้นนะครับเขาก็ปวดหัวอย่างรุนแรงจนทำให้เขาสลบไปในที่สุดครับและภายในความฝันนั้นครับเขาเห็นภาพของเรเชลและลูกที่ค่ายกักกันและเมื่อเขาเดินไปเรื่อยๆนะครับจนเขาได้พบกับแอนดรูเรดิสขณะที่เท็ดดี้กำลังจ้องมองไปยังเรดิสจู่ๆนะครับร่างของเรดิสก็เปลี่ยนไปเป็นชักคู่หูของเขาซะอย่างนั้นครับพร้อมกับบอกเขาว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วเพื่อนหลังจากนั้นนะครับก็มีเสียงกรีดร้องของเรเชลพร้อมกับศพลูกๆของเธอเท็ดดี้นะครับได้อุ้มเด็กขึ้นมาพร้อมกับบอกกับเด็กว่าพยายามที่จะช่วยแล้วแต่มันก็สายไปแล้วครับขณะนั้นเองภาพก็ตัดไปยังทะเลสาบหลังบ้านที่เรเชลได้ฆ่าลูกๆของเขาครับและเท็ดดี้ก็ได้วางเด็กที่อยู่ในอ้อมแขนของเขาสู่ทะเลสาบครับผมหลังจากนั้นครับเท็ดดี้ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางห้องพยาบาลที่มีคนไข้นอนอยู่รอบๆตัวของเขาครับและจู่ๆประตูก็เปิดออกนะครับพร้อมกับเมียที่ถูกไฟคอกตายในอพาร์ตเมนต์ของเขาที่ฝ่าพายุเดินเข้ามาเพื่อที่จะบอกกับเขาว่าเรดิสยังอยู่ที่นี่และให้เท็ดดี้ฆ่าเขาซะและเขานะครับก็ได้สะดุ้งตื่นอีกครั้งและกลับมาสู่ความเป็นจริงครับและสิ่งที่เขาได้เผชิญไปตะกี้นะครับนั่นก็คือฝันซ้อนฝันนะครับเท็ดดี้ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งครับและมาเจอกับชักพร้อมกับความวุ่นวายที่อยู่รอบๆตัวครับทุกคนวิ่งวุ่นวายกันไปหมดเป็นเพราะว่าไฟฟ้าที่นี่ดับหมดครับทำให้ผู้ป่วยทุกคนเริ่มออกจากห้องขังได้และด้วยความวุ่นวายในตอนนี้ครับทำให้เท็ดดี้และชักเห็นตรงกันว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะครับที่จะเข้าไปยังแดนซีเขตหวงห้ามที่อันตรายที่สุดและน่าสงสัยที่สุดในสถาบันแห่งนี้ครับในขณะที่เท็ดดี้และชักนะครับกำลังเดินไป จู่ๆก็มีผู้ป่วยมาวิ่งแตะตัวหยอกล้อเขาครับและได้วิ่งหนีไปทำให้เท็ดดี้โมโหและวิ่งตามผู้ป่วยคนนั้นไปครับจนทำให้เขาพลัดหลงกับชักและโดนผู้ป่วยคนนั้นกระโจนใส่ทำให้เท็ดดี้โมโหจนทำร้ายผู้ป่วยคนนั้นเกือบตายเลยทีเดียวครับและในตอนนั้นเองครับชักกับเจ้าหน้าที่คนอื่นก็ตามมาห้ามเขาไว้ได้ทันครับทำให้เจ้าหน้าที่กับชักต้องพาผู้ป่วยคนนั้นไปห้องพยาบาลส่วนเท็ดดี้นะครับจะเดินกลับไปด้วยนะครับแต่เจ้าหน้าที่กลัวว่าเขาจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้จึงบอกกับเท็ดดี้ว่าให้ไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะครับแล้วก็ทิ้งเขาไว้คนเดียวตรงนั้นนะครับเขาจึงเดินไปเรื่อยๆในนั้นระหว่างที่กำลังเดินลึกเข้าไปทุกทีทุกทีนะครับเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบว่าเลดิส เขาจึงเดินตามเสียงนั้นไปนะครับจนมันพามาถึงห้องขังแห่งหนึ่งครับซึ่งเจ้าของห้องขังคนนั้นก็คือจอร์จน้อยนั่นเอง จอร์จนะครับได้บอกกับเท็ดดี้ว่าพวกเขารู้ถึงแผนการของนายทั้งหมดและนี่เป็นเกมสำหรับนายเท็ดดี้รวมไปถึงชักคู่หูของนายด้วย และเขานะครับยังได้บอกเท็ดดี้อีกว่าเลดิสไม่ได้อยู่ที่นี่จึงทำให้เท็ดดี้นะครับรีบวิ่งตามชักไปที่ยังประภาคารครับที่ที่เดียวที่เขายังไม่ได้เข้าไปในนั้นครับเท็ดดี้นะครับได้เดินมาสมทบกับชักระหว่างที่พวกเขากำลังไปประภาคารกันอยู่นั้นชักได้บอกกับเท็ดดี้ว่าเขาเจอกับเอกสารรับตัวเข้ารักษาของเลดิสครับแต่กลับไม่พบข้อมูลการรักษารูปหรือข้อมูลอย่างอื่นเลยชักยื่นเอกสารให้เขาดูนะครับแต่เท็ดดี้กลับไม่สนใจและรีบไปที่ประภาคารต่อเมื่อมาถึงหน้าผานะครับชักได้ห้ามเท็ดดี้ที่จะไปต่อนะครับเพราะการที่จะไปประภาคารนั้นได้นะครับพวกเขาต้องปีนหน้าผาสูงลงไปและด้วยตัวเท็ดดี้เองที่เริ่มไม่ไว้ใจใครแม้กระทั่งคู่หูของเขาเองอย่างชักครับเขาจึงดึงดันที่จะไปต่อด้วยตัวคนเดียวของเขาเท็ดดี้ครับจึงเดินอ้อมไปอีกทางและพบว่าทางนั้นไม่สามารถไปได้เขาจึงกลับมาหาชักแต่กลับไม่พบใครเขามองลงไปยังหน้าผาครับและเขาก็เห็นร่างของชักอยู่ที่ใต้หน้าผานั้นแล้วเท็ดดี้นะครับได้ไต่หน้าผาลงมาเพื่อที่จะไปช่วยชักแต่เมื่อถึงพื้นนะครับร่างของชักได้หายไปแล้วและเขาได้ไปเจอกับถ้ำถ้ำหนึ่งครับที่มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนั้นนั่นเองซึ่งเธอคือเรเชลโซเลนโดตัวจริงครับเท็ดดี้เชื่อแบบนั้นเธอบอกเคยทำงานอยู่ที่นี่ก่อนที่จะมาเป็นคนไข้เธอได้พูดถึงการทดลองที่ป่าเถื่อนต่างๆครับตอนนั้นเองทำให้เท็ดดี้แน่ใจแล้วว่าการสืบสวนของเขามาถูกทางเธอได้พูดถึงแผนการและอาหารที่ใส่ยากล่อมประสาทของพวกเขาครับซึ่งก็คือหมอคอรี่และคนอื่นๆที่ต้องการรับผู้คนเข้ามาเพื่อที่จะทำการทดลองรวมไปถึงตัวเท็ดดี้เองด้วยและนั่นนะครับทำให้เขาเลิกกินของกินทุกๆอย่างที่อยู่ที่นั่นนะครับรวมถึงบุหรี่ที่เขาสูบด้วยและยิ่งฟังเลเชลพูดเท่าไหร่นะครับเขาก็ยิ่งรู้สึกเหมือนเขาได้ติดกับของหมอคอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและเขาก็ได้สลบไปครับเมื่อเท็ดดี้ตื่นขึ้นมาในถ้ำถ้ำนั้นนะครับก่อนที่เขาจะแยกย้ายกับเลเชลเขาก็ได้ถามถึงชักครับเพื่อนของเขาที่ตกลงมาจากหน้าผาแต่เลเชลกลับตอบเท็ดดี้ว่าคุณไม่มีเพื่อนที่นี่หรอกเขาคิดว่าเธอคงจะไม่เห็นเพื่อนของเขาเลยครับเลยไม่ได้สนใจคำตอบของเลเชล จากนั้นครับเขาก็กลับไปยังโรงพยาบาลแอชคีฟครับและเจอกับคอลลี่ คอลลี่รู้ทุกอย่างนะครับเรื่องที่ผู้ป่วยโดนซ้อมจนเกือบตายกับมีคนไปคุยกับจอร์จนอยส์และเท็ดดี้ได้ถามถึงคู่หูของเขาที่หายตัวไปครับคอลลี่กลับตอบเขาว่าเขามาที่นี่ตามลำพังนั่นทำให้เขารู้แล้วว่าเขาต้องเข้าไปช่วยชักที่กำลังถูกทดลองอยู่เขาจึงหาทางหนีที่จะเข้าไปยังประภาคารนั้นครับเท็ดดี้นะครับเขาได้แอบเข้าไปยังประภาคารจนสำเร็จครับเขาวิ่งไปชั้นบนสุดของประภาคารเพราะที่นั่นเป็นที่ที่เขามั่นใจว่าจะต้องเจอหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการทดลองของที่นี่และเขาก็เจอกับห้องห้องหนึ่งครับแต่เมื่อเข้าไปในห้องห้องนั้นเขากลับไม่พบอะไรเลยนอกจากหมอคอลลี่ที่กำลังนั่งรอเขาอยู่หลังจากนั้นนะครับหมอคอลลี่ได้พูดถึงอาการต่างๆของเขาที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการตัวสั่นหรือภาพหลอนนะที่เขาเห็นตลอดเวลา เท็ดดี้นะครับเลยพูดถึงเลเชลที่เขาเจออยู่ในถ้ำที่อยู่ใต้หน้าผาครับแต่คอลลี่นะครับกลับรู้อยู่แล้วว่าจริงๆเลเชลที่เขาเจอในถ้ำไม่มีตัวตนอยู่จริงๆเป็นเพียงภาพหลอนของเท็ดดี้เพราะเขาไม่ได้กินยากล่อมประสาทเลยและหมอคอลลี่นะครับก็ยังได้บอกกับเท็ดดี้อีกว่าเท็ดดี้เนี่ยเขาได้อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้มาสองปีแล้วแถมยังเป็นผู้ป่วยของที่นี่ซึ่งตอนนี้นะครับเท็ดดี้คิดว่าหมอคอลลี่กำลังปั่นประสาททำให้เขาคิดว่าเขาเป็นบ้าครับจนคอลลี่ได้เอาเอกสารรับตัวซึ่งเป็นของคนไข้คนที่หกสิบเจ็ดผู้ป่วยที่เคยเป็นตำรวจที่ชอบใช้ความรุนแรงที่เขาได้มาจากชักคู่หูของเท็ดดี้ครับมันคือเอกสารเดียวกันกับที่ชักเคยยื่นให้เขาดูแต่เขาไม่ได้สนใจดูมันในตอนนั้นครับเขาได้อ่านข้อมูลแล้วแต่เท็ดดี้ก็ยังไม่เชื่อข้อมูลในเอกสารนั้นครับเพราะมันอาจจะถูกปลอมแปลงขึ้นมาก็ได้ดังนั้นนะครับหมอคอลลี่จึงเปลี่ยนวิธีนะครับและพูดถึงเมียของเขาโดลเลสชานาวนะครับโดยเขาได้พูดถึงกฎแห่งสี่และมีชื่อของเอ็ดเวิร์ดแดเนียลแอนดูเรดิสนะครับแล้วก็เลเชลโซแลนโดและโดโลเลสชานาวนะครับซึ่งชื่อพวกนั้นนะครับมีตัวอักษรที่เหมือนกันแค่สลับกันไปมาและคอลลี่บอกกับเขาว่าชื่อจริงๆแล้วของเท็ดดี้คือแอนดูเรดิสครับโดยคอลลี่นะครับได้เล่าว่าเท็ดดี้นั้นนะครับเขาได้มารักษาตัวตามคำสั่งของศาลเมื่อสองปีก่อนและเขาให้อภัยตัวเองในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ครับจนทำให้เขาต้องสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาซึ่งนั่นก็คือเอ็ดเวิร์ดแดเนียลผู้ที่เป็นวีรบุรุษและเป็นตำรวจเท็ดดี้จึงโวยวายใส่หมอคอลลี่ครับและทันใดนั้นนะครับก็มีคนเปิดประตูเข้ามาคนคนนั้นก็คือชักครับคู่หูของเขาทำให้เท็ดดี้รู้เลยว่าชักนั้นอยู่ฝั่งคอลลี่อย่างแน่นอนและชักนะครับยังได้เปิดเผยตัวตนของเขาว่าจริงๆแล้วนั้นนะครับเขาคือหมอชีฮานที่เป็นหมอที่รักษาเท็ดดี้มาโดยตลอดสองปี และชักนะครับหรือหมอชีฮานเขายังได้บอกอีกว่าพวกเขาสร้างการแสดงบทบาทสมมุติและทำให้เห็นว่าการสืบสวนของเขาเป็นไปไม่ได้ยังไงเพื่อที่จะใช้ในการรักษาเท็ดดี้อย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนครับเป็นเพราะเท็ดดี้มีอาการทางจิตที่รุนแรงมากมากเกินกว่าที่จะใช้วิธีแบบเดิมๆได้เท็ดดี้ก็มีท่าทีที่จะเข้าใจคำพูดของคอลลี่และชักครับและจู่ๆเขาก็คว้าปืนของเขาที่วางอยู่บนโต๊ะของคอลลี่ คอรี่บอกว่าปืนนั้นไม่ใช่ปืนของเขาครับและมันไม่มีลูกกระสุนแต่เท็ดดี้ก็มั่นใจนะครับว่าปืนกระบอกนั้นเป็นปืนของเขานะครับเขาเคยทำลายสลักชื่อข้างปืนหรือรอยบุบที่อยู่บนตัวปืนเขาก็จำได้ครับหมอคอรี่จึงท้าให้เท็ดดี้ยิงนะครับเขาตัดสินใจยิงเพื่อที่จะออกไปจากเรื่องราวบ้าบอทั้งหมดนี่ครับนั่นนะครับจึงทำให้เขาพบว่าปืนที่เขาถืออยู่นั้นเป็นปืนของเล่นครับเขาจึงหยุดคิดที่จะยิงหมอคอรี่ครับและชักหรือว่าหมอชีฮานก็ได้พูดต่อว่าโคโลเลสนะครับหรือว่าเมียของเขาเนี่ยมีอาการทางจิตอย่างคลุ้มคลั่งครับและเขาได้ย้ายบ้านไปที่ริมทะเลสาบเพราะเมียของเขานะครับจงใจจะเผาอพาร์ตเมนต์เท็ดดี้โมโหจัดนะครับจนทำร้ายหมอชีฮานคอรี่เลยเอารูปลูกทั้งสามคนของเขามาให้ดูนะครับพร้อมกับบอกว่าเมียของเขาเนี่ยเป็นคนจับลูกๆกดน้ำจนตายนะครับโดยหมอคอรี่ยังบอกกับเขาอีกว่าลูกสาวที่เขาเคยเห็นภาพหลอนนั้นชื่อเลเชลเลดิสครับในตอนนั้นนะครับเขาก็เห็นภาพหลอนนะครับเห็นเมียของเขาและลูกนะมายืนอยู่ครับทำให้เขานึกถึงความทรงจำในอดีตขึ้นมาได้ครับในตอนนั้นนะครับที่บ้านริมทะเลสาบเขาเพิ่งกลับมาจากทำงานครับและเมื่อเขาเข้าไปในบ้านนะครับเขาได้พบกับศพของลูกๆของเขาที่จมน้ำตายด้วยฝีมือของเมียเขาเองครับและก็จำได้ว่าเขาเป็นคนที่ฆ่าเมียของเขาเองนี่แหละครับและนั่นนะครับก็เป็นเรื่องราวสุดท้ายที่เขานึกออกนะครับจากนั้นเขาจึงสลบไปครับและตื่นขึ้นมาอีกทีครับโดยมีหมอคอรี่นะครับชักและพยาบาลสาวคนหนึ่งที่เขาเคยคิดว่าเป็นเลเชลครับคอรี่นะครับได้ถามกับเท็ดดี้ว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ตอนนี้นะครับเท็ดดี้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้วว่าที่เขามาอยู่ที่เนี่ยเนี่ยเพราะเขาเป็นคนที่ฆ่าเมียตัวเองครับรวมไปถึงเอ็ดเวิร์ดแดเนียลและเลเชลโซแลนโดนั้นเป็นตัวละครสมมุติที่เขาได้ตั้งขึ้นมาเองครับเพื่อที่จะซ่อนความเจ็บปวดที่เขานั้นได้ฆ่าเมียของตัวเองและเขายังรู้สึกผิดอีกครับที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกต้องตายเพราะไม่ยอมพาเมียตัวเองไปรักษาครับในตอนนี้นะครับเท็ดดี้ก็ได้รู้แล้วนะครับว่าแอนดรูเลดิสเนี่ยที่เขาตามหาแท้จริงแล้วนะครับแอนดรูเลดิสที่ฆ่าเมียของเขาเนี่ยก็คือตัวของเขาเองครับแต่แล้วหมอคอรี่นะครับก็พูดต่อด้วยว่าพวกเขานะครับเคยทำการทดลองเนี้ยสำเร็จกับเท็ดดี้มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเก้าเดือนก่อนครับแต่แล้วจู่ๆนะครับอาการของเท็ดดี้ก็กลับมาออกอีกครั้งนะครับในตอนนี้นะครับหมอคอรี่จึงอยากได้ความมั่นใจจากเท็ดดี้เสียก่อนนะครับว่าเขาจะไม่มีอาการกำเริบขึ้นมาแบบเดิมอีกโดยให้เท็ดดี้นะครับยอมรับความจริงให้ได้เสียก่อนว่าเขานะครับเคยเป็นคนที่ฆ่าเมียของเขาเองและเขาเนี่ยแหละครับที่คือแอนดรูเลดิสและหลังจากนั้นนะครับเท็ดดี้ก็ได้พูดชื่อของเขาออกมานะครับว่าเขาคือแอนดรูเลดิสและได้บอกกับหมอคอรี่ว่าเขาเคยฆ่าเมียของตัวเองมาก่อน จากนั้นครับหนังก็ตัดภาพมาตอนที่แอนดรูกำลังนั่งตรงบันไดทางเข้าและหมอชีฮานก็ได้มานั่งคุยกับเขาและถามเขาว่าแล้วยังไงต่อแอนดรูครับได้ตอบกลับมาว่าเราต้องออกไปจากที่นี่ชักต้องกลับไปแผ่นดินใหญ่ให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่มันแย่มาก ในตอนนั้นครับชีฮานจะส่ายหน้าให้กับหมอคอรี่และคณะบริหารที่กำลังยืนดูคำวินิจฉัยของชีฮานอยู่ครับซึ่งนั่นทำให้รู้ว่าการรักษาครั้งนี้ไม่สำเร็จแต่จู่ๆครับแอนดรูก็พูดขึ้นมาว่าที่นี่ทำให้เขาอยากรู้ว่าตรงไหนร้ายกว่ากันระหว่างใช้ชีวิตอย่างปีศาจหรือตายอย่างคนดีครับและหลังจากนั้นพวกเจ้าหน้าที่ก็เดินเข้ามาเพื่อเอาแอนดรูไปผ่าสมองเพื่อที่จะรักษาอาการทางจิตของเขาครับเขาจะได้ไม่สามารถไปทำร้ายใครได้อีก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Shutter Island นะครับโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมว่าหนังมีชั้นเชิงในการเล่าเรื่องค่อนข้างดีแล้วก็หักมุมได้ค่อนข้างน่าตกใจนะครับและหนังนะครับก็ยังให้ข้อคิดอีกว่าบางสิ่งที่เราตามหานะครับอาจเป็นสิ่งสิ่งเดียวที่อยู่กับตัวเรามาตลอดเวลาครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ไอวอนนาเทล ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ